สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางมาที่จันทบุรี เราจะมาขึ้นเขาคิชฌกูฏวันนี้ซึ่งคนเยอะมาก โปรแกรมเที่ยวของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีเที่ยวน้ำตกขึ้นเขานะคะ ขึ้นเขาลงห้วย จากนั้นเราก็จะไปทะเล ตอนนี้เรามาถึงสอยดาว หิวมากกำลังกินข้าวกันอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอคิชฌกูฏแล้วนะคะ เรามาถึงจันทร์เราก็ต้องมาดูของดีเมืองจันทร์ค่ะ ทุเรียนนะคะ มีคนอยากกินมาก กิโลละเท่าไหร่นะ โลละร้อยห้าสิบค่ะ มีแต่หมอนทองนะคะ แต่ไม่มีชะนี
ชะนีก็คนพูดค่ะ
ชะนีอยู่นี่ค่ะชะนีอยู่นี่
<laughs> ก็เป็นทุเรียนก้านยาวนะครับก้านยาว
และนี่นะคะก็คือบรรยากาศของปากทางขึ้นทางเขาคิชฌกูฏนะคะ สังเกตว่ารถเยอะมาก ตอนนี้คนกำลังทยอยขึ้นนะคะ นี่นะคะของฝากจากจันทบุรีทุเรียนค่ะทุเรียน ค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบ้านสวนพฤกษาโฮมสเตย์แล้วนะคะ ที่พักของเราที่เราจะพักคืนนี้นะคะ เออเราไม่ได้พักคืนนี้ค่ะ คืนนี้เราจะไปนอนบนเขา ค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่พักแล้วนะคะ บ้านสวนพฤกษาโฮมสเตย์วันนี้เราอยู่ที่บ้านกาแฟ เดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่นะคะ ดูบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาดินเนอร์ของเรานะคะ ซึ่งทางรีสอร์ทก็จัดเตรียมอาหารไว้ให้ เราก็จะกินกินกินแล้วเราก็จะเตรียมขึ้นเขานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะปิดทริปของวันนี้เพียงเท่านี้ แล้วพรุ่งนี้ก็ติดตามดูว่าเราจะไปผจญภัยกันที่ไหน โอเค
ครับเราจะมากินข้าวแล้วก็วันนี้ก็ขอจบคลิปคลิปแรกนะครับ part แรกนะครับรอติดตามชมคลิปสองพรุ่งนี้นะครับ ว่าเราจะไปพิชิตเขาคิชฌกูฏ ได้สำเร็จไหมนะครับห้าผู้ผจญภัยนะครับผมโอเคครับ